ตอนนี้ครูต่ายก็ถักความยาวได้ตามต้องการแล้วนะคะ ก็คือยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ มันก็จะคุมไหล่ได้พอดี แล้วก็ได้ทำชายข้างหนึ่งเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ก็คือว่า พอเราถักได้ความยาวตามต้องการเนี่ย เราก็ถักชายคลุยอันนี้ไปเลย โดยที่เราจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นไปที่โซ่ สิบสี่ นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่ สิบสี่ แล้วก็บวกหนึ่งก็คือโซ่ สิบห้า แล้วเราก็ถักกลีบดอกไป สาม กลีบเสร็จในโซ่ตัวที่ สิบห้า แล้วก็ถักโซ่ สิบสี่ ลงมา แล้วเราก็จะข้ามโซ่ไปหนึ่งนะคะ เนี่ยเราจะข้ามโซ่หนึ่ง แล้วเราก็มา single crochet ตรงนี้ แล้วเราก็จะถักโซ่สาม แล้วก็ single crochet ตรงนี้ โดยที่ข้ามโซ่ไปหนึ่ง พอข้ามโซ่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็ single crochet พอ single crochet เสร็จเนี่ยเราก็ถักโซ่ สิบสี่ แล้วก็โซ่ตัวที่ สิบห้า คือโซ่สุดท้ายที่เราจะถักกลีบดอกไม้แบบนี้ พอเสร็จแล้วก็โซ่ สิบสี่ แล้วก็ก่อนที่จะลงมาที่ single crochet เนี่ยเราก็จะข้ามโซ่หนึ่งเสมอนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พอข้ามโซ่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็ single crochet แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ข้ามโซ่หนึ่ง แล้วก็ single crochet โซ่สิบสี่ แล้วก็โซ่ที่สิบห้า ทำกลีบดอกไม้ แล้วก็โซ่สิบสี่ ข้ามหนึ่งช่อง แล้วก็ single crochet แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจบนะคะ อันนี้ อันนี้คือ คือด้านจบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หันกลับมาทำอีกด้านหนึ่ง ซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นด้านเริ่มต้น ซึ่งด้านเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบโซ่ มันขึ้นแบบห่วง ดังนั้นการถักเนี่ยก็จะต่างกันนิดหน่อยเนี่ยค่ะ เนี่ยเราถักแบบห่วง เราก็จะไม่ได้ถัก คือวิธีถักเดียวกันค่ะ แต่ว่าฐานเนี่ยมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคะ เราก็มา เราก็หมุนให้เป็นด้านถูกเหมือนกันนะคะ เราก็มาต่อได้ที่มุมสุดเลย ริมที่สุดเท่าที่จะริมได้ เราก็เดี๋ยวปลายด้ายไว้สัก ประมาณแค่นี้นะคะ เราก็ ขึ้นต้น สิบสี่บวกหนึ่งก็คือสิบห้าค่ะ อันนี้ก็พันเก็บไปด้วย สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อันนี้คือสิบสี่ อันนี้เดี๋ยวเราไปตัดออกทีหลังได้นะคะ สิบสี่ ปุ๊บ แล้วก็ บวกอีกหนึ่งก็คือ สิบห้า พอ สิบห้า ปุ๊บนะคะ ให้เอาเล็บเนี่ยค่ะ จิกเอาไว้ จิกตัวสุดท้ายเอาไว้ แล้วเราก็จะเริ่มถักกลีบโดยการขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะถัก double crochet ลงไป ในโซ่ตัวที่สิบห้าที่เราจิกเอาไว้อะค่ะ ก็เป็น double crochet หนึ่งตัว แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงมา slip stitch ที่โซ่ตัวที่สิบห้า มันก็จะได้หนึ่งกลีบ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็จะได้หนึ่งกลีบ แล้วเราก็ทำอีกสองกลีบนะคะ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นรูโหว่ เดี๋ยวเราจะต้อง ทำแบบนี้นะคะ โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ double crochet เราจะจิ้มลงไปนี้เลยก็ได้ แต่มันก็จะเป็นรูโหว่แบบนี้ ดังนั้นเราจะต้องจิ้มเอา เกี่ยวตรงฐานเนี่ยค่ะ ตรงฐานโซ่เนี่ย อีกเส้นหนึ่ง อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปในนี้ด้วย มันก็จะได้ มันก็จะได้มีสองเส้น มันก็จะได้ไม่เป็นรูโหว่ เกี่ยวลอด ช่องเดิมออกมา แล้วก็ถัก double crochet ปกติ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงมา slip stitch เวลา slip stitch เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย มันมีห่วงเล็กๆ เราจะมาในนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าให้แข็งแรงเนี่ยก็เอาสองห่วง ไปเลยอย่างนี้ มันก็จะแข็งแรงขึ้น อันนี้ได้สองกลีบแล้วนะ กลีบถัดมาก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ double crochet เนี่ย ตรงฐานเนี่ยมันก็จะมีอีกขีดหนึ่งก็จะรวมเป็นสามห่วง มันก็จะแข็งแรงขึ้น หรือจะเอาแค่สองห่วงก็ได้นะคะ แต่ถ้าห่วงเดียวเนี่ยมันจะเป็นรูโหว่ ก็เป็น double crochet ก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงไป slip stitch ที่เดิม ก็เสร็จแล้วสามกลีบ ทีนี้เราก็จะเดินทางกลับโดยการโซ่สิบสี่เท่ากับอีกฝั่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ สิบสี่ ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะข้ามโซ่หนึ่งแล้วเราก็จะ single crochet แต่ว่าอันนี้มันเป็นห่วงแบบนี้เราก็ single crochet ลงไปในห่วงเดียวกันเลย single crochet ลงไปในห่วงเดียวกันเลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ single crochet ในห่วงถัดไป ในห่วงถัดไป แล้วเราก็เริ่มโซ่สิบสี่บวกหนึ่งใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า สิบห้า แล้วก็จิกไว้ แล้วเราก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ double crochet ลงมาตรงโซ่ที่เราจิกเอาไว้ กลีบแรกมันยังจะต้องจิ้มลงไปในที่เดียวกันก่อนนะคะ โซ่สาม แล้วก็จิ้มลงไปในช่องโซ่ที่ช่องช่องโซ่ตัวที่สิบห้า นี่พอกลีบที่สองนะคะ เราก็เริ่มโซ่สาม แล้วก็ double crochet เนี่ย เราก็จะต้องจิ้มตั้งแต่ตรงนี้ ผ่านลงไป แล้วก็ลงไปจิ้มอย่างนี้ด้วยมันจะมันจะแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ double crochet ก็โซ่สาม แล้วก็ลงไป slip stitch ที่ตรงนี้ กลีบที่สองเสร็จกลีบที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ double crochet เนี่ย เราก็จิ้มไปตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะได้เป็นสามห่วง มันก็จะแข็งแรงขึ้น แล้วก็โซ่สาม ก็ slip stitch พอสามกลีบแล้วก็โซ่สิบสี่ ตรงนี้ต้องดึงให้แน่นๆนะคะ ไม่งั้นตรงนี้มันจะแยกกันเนี่ย ตรงนี้เราเราต้องดึงให้แน่นๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ลงมา single crochet ในห่วงถัดไปค่ะ เนี่ย ก็มา single crochet ในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ single crochet ในห่วงถัดไป ก็เริ่มใหม่ สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็คือ สิบห้า แล้วก็ เอานิ้วโป้งจิกไว้ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ถัก double crochet แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ slip stitch โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม double crochet โซ่สาม slip stitch ได้สองกลีบแล้วค่ะ ก็โซ่สาม double crochet เนี่ยจะลงสองกลีบ จะลงสองเส้นนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าจะให้แข็งแรงก็เกี่ยวมาอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสาม ก็โซ่สาม แล้วก็ slip stitch อันนี้เราก็ดึงให้แน่นค่ะ มันจะได้ติดกันนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ถักสบายๆได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ซึ่งความยาวโซ่เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะคะ ไม่ต้อง สิบสี่ ก็ได้ อาจจะ เก้า หรือ สิบเอ็ด ก็ได้ เพราะว่าลายนี้เราสามารถเอาไปทำชายคลุยเสื้อด้วยนะคะ ถ้าเราทำชายเสื้อเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ต้องการยาวขนาดนี้ นะคะ แล้วก็ slip stitch ในห่วงถัดไป ไม่ใช่ค่ะ single crochet ค่ะ single crochet ในห่วงถัดไป มันก็จะสลับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ single crochet ในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่สิบสี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นกลีบดอกไม้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอครูต่ายก็ ให้มันยาวนิดนึง แต่ถ้าเป็นเป็น คลุยชายเสื้อเราเราอาจจะสั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ก็ก็ก็แล้วแต่แบบนะคะ สมมติว่าถักเป็นบิกินี่ ข้างบนเป็นบราเนี่ยเราก็อาจจะต้องการยาวๆเพื่อที่มันจะได้มาปิดพุงเราเนี่ยนะคะเนี่ยโซ่สิบสี่ แล้วก็เป็นโซ่สาม ก็โซ่สิบสี่ คือถ้าสมมติว่าฝั่งนี้ก็คือต้องเท่ากันนะคะ ถ้านี้สิบสี่นี่ก็ต้องสิบสี่โดยที่ตรงนี้จะเป็นโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งถ้านี้เก้านี่ก็ต้องเก้า เนี่ยนะคะเนี่ยเพื่อนๆก็ทำไป จนกระทั่งจบเลยนะคะ สมมติว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงตัวอย่างนี้เป๊ะๆก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าให้มุมสุดเนี่ยห้ามจบด้วยอันนี้จะต้องจบด้วยอันนี้ เนี่ยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยจะต้องจบด้วยดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมา จวนจะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เหลืออยู่ห่วงสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอเราถัก โซ่สิบสี่เสร็จเนี่ย ตาม pattern เนี่ยเราเราต้องถักโซ่สามแล้วก็ single crochet แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นห่วงสุดท้าย ถ้าเราถักแบบนั้นมันจะแหว่งๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ซ้ำลงไป ในห่วงสุดท้ายอีก นะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่สิบสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้า ก็เอานิ้วจิกเอาไว้ แล้วก็โซ่สาม ก็ double crochet โซ่สาม double crochet slip stitch แล้วก็โซ่สาม double crochet โซ่สาม ก็ slip stitch ก็โซ่สาม double crochet โซ่สาม slip stitch เสร็จแล้วสามกลีบแล้วก็โซ่สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็พอเหลือห่วงสุดท้ายเนี่ยค่ะ เหลือห่วงสุดท้าย ปกติเราก็จะ single crochet ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่เราก็มา single crochet ที่ตรงริมสุดนี้เลย ก็โซ่หนึ่งล็อกเอาไว้ งานเราก็จะได้ ไม่แหว่งแหว่งเข้ามาเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็ติดกันไปเลย เสร็จแล้วเราก็ ตัดได้แล้วเราก็เก็บปลายค่ะ ใช้อันนี้ดีกว่า เราก็เก็บปลายให้เรียบร้อย นะคะ ซึ่ง แต่ก็จะจิ้มเข้าไปในชิ้นงานแล้วก็หาตรงที่ทึบๆ อันนี้ก็จะจิ้มเข้าไปครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ จะล็อกเอาไว้นะคะ นี่เอาหางมันยาวๆหน่อยเพราะว่า ตัดเหลือปลายเอาไว้ไม่เยอะ นี่ก็จะล็อกเอาไว้ สักครั้งหนึ่ง นะคะ เราก็จิ้มเข้าไปเก็บในชิ้นงาน ก็พยายามวนไปวนมามันก็จะได้ไม่หลุด ออกมาง่าย ต้องไปที่ทึบๆ ที่ลายทึบๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไป เก็บต่อนะคะ ครูต่ายก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลา เนี่ยค่ะ ชายคุยเราก็จะเป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวครูต่ายจะไปเก็บครั้งหนึ่งก็จะยังไม่ตัด เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมาะที่จะเอาไปถัก เป็นชายครุยของเสื้อเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ